สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Masked Rider หรือว่าของแถมการ์ดไรเดอร์ขนมโคโคริกันนะครับ ก็เป็นขนมโคโคริของโอเดนย่าเนาะ ตอนนี้ก็สะสมมาครบตามที่เขามีขายแล้ว ไอ้คำว่าครบของผมเนี่ยไม่มีใบพิเศษนะ ไม่มี เอส อาร์ นะครับ ก็ตอนนี้มีปกอยู่สี่ปกนะครับผม นี่ ปกสี่ปกตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวการ์ดนะครับ ตัวการ์ดตอนนี้ออกมาไม่ครบนะ จะเห็นว่าใบนี้หลุดออกมาครับ เจ็ดสิบห้า นี่ แล้วก็จะเป็นตัวของโซนมอไซค์นะครับ คือจะบอกว่าอาร์ตเขาทำสวยสวยใช้ได้เลย อันเนี้ย ไอตอนแรกเราคิดว่าไม่มีใบพิเศษนะ เราไปดูมา โอ้ มีใบพิเศษเยอะแยะมากมาย และตอนนี้การตลาดเขาทยอยออกมานะครับ เข้าใจแล้วว่าการตลาดเขาต้องการให้เราเนี่ยมีการซื้อเป็นล็อตๆไปเนาะ แล้วก็ให้เราได้รายได้เรื่อยๆ แต่ว่าก็มันก็ทำให้คนตามเนี่ยตามเหนื่อยเหมือนกันนะ มันไม่จบนะ เรียกว่าแบบเนี่ยตอนนี้ครบตรงนี้ผมครบเซตนี้ใช่ไหม เดี๋ยวผมก็ต้องมีอีกนะ แต่ว่าเซตถัดๆไปเดี๋ยวผมขอรอดูก่อนว่ามันจะออกอีกกี่กี่กี่ละลอก อ่า แต่ล็อตเนี้ยก็คือสวย คราวนี้ก็ผมก็พอใจแล้วครับ อ่า แล้วก็ตรงนี้เป็นซีซีนมอเตอร์ไซค์นะ เสร็จปุ๊บก็จะเข้าซีนของตัว อ่า ท่าโพสนะครับ Masked Rider Showa Forever นะครับผมไล่ตามไรเดอร์ไปเลย คือเขาทำตัวของเลเซอร์อะ นี่ขนาดแค่แค่ rare ก็สวยมากแล้วอะนะครับ ถ้า double rare คือ อาร์ อาร์ เนี่ยก็ยิ่งสวยไปอีกนะ แต่ผมชอบแบบนี้มากกว่า ผมก็เลยจะไม่ได้เก็บนะครับ ตัว double rare ก็เลยกะว่าจะเก็บตัวของไรเดอร์ตัวนี้ครับ ตามตัวที่มันเป็น rank ต่ำสุดเนาะ แต่ว่าพวก เอส อาร์ อะไรต่างๆผมคงไม่ได้เก็บนั่นเอง ก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวของรีวิววันนี้นะ มาแบบสั้นๆนะ เพราะว่าผมมองว่าเดี๋ยวมันต้องมาอีกแหละ เดี๋ยวผมก็คงจะต้องรีวิวอีกรอบอยู่ดีที่มันครบแล้ว ตอนนี้เลขออกมาถึงเลขร้อยเท่าไหร่เนี่ย ร้อยห้าสิบเก้านะครับผม แต่เห็นว่าจะมีถึงร้อย สองร้อยกว่าแบบเลยนะ ต้องมาดูกันว่าไอ้สองร้อยกว่าแบบเนี่ยนับรันเลขยังไง อ่า สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับ ให้ดูการ์ดนะ ความสวยงามแล้วก็การออกแบบก็คือสวยใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวดูว่าโซลเดอร์คิกจะเป็นยังไงอีกนะ เพราะมันต้องอีกสิบห้าตัวใช่ไหมก็ได้ถึงเลขเก้าสิบ แล้วตั้งแต่เก้าสิบเอ็ดถึงร้อยยี่สิบสี่อ่ะมันคืออะไร ก็จะต้องไปติดตามชมกันต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็มาประมาณนี้ครับผม คลิปหน้าถ้ามันมีอัปเดตยังไง เดี๋ยวเราจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ แล้วเจอกันครับ